ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาจูนเปียโนที่ลาดพร้าวนะครับ วันนี้จะจูนเปียโนแล้วก็จะปรับแต่งกลไกด้วยนะฮะ นะครับ พอจูนเสร็จก็จะปรับแต่งกลไกเสร็จ พอดี เจ้าของเปียโนบอกให้ให้เอาเบาลงนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะปรับให้เบาลง อันนี้มันยังหนักอยู่ครับ นี่นะครับ จะหนักๆหน่อย โอเค เดี๋ยวจูนเลยครับ จูนก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงได้ครับ โอเค จูนเสร็จก็จะปรับแต่งกลไกครับ เซตให้เบาลงนะฮะ หนึ่งก็ปรับ rod over ก่อนนะครับ มาปรับ rod over ให้หมดทุกตัวเลยครับ ค่อยปรับไป แปดสิบแปด ตัว จากนั้น ก็ ปรับ Let Off เอาแบบเร็วๆนะครับ ปรับแต่ขั้นตอนที่มันหลักๆก่อน แล้วก็เช็ค back check หน่อยนึง ปรับให้มันเข้าไปอีกนิดนึง โอเค แล้วก็จะปรับ spool ครับ ปรับน้ำหนักครับ อันนี้คือขั้นตอนหลักๆเลย แล้วก็ปรับประมาณนี้ก่อน ลดน้ำหนักจากหนักให้ลงมาเบาๆครับ แต่มันจะมีพวกปรับสปริงปรับพวกนี้ด้วยนะฮะ ปรับสปริง damper ปรับสปริงแจ็ค ร่วมด้วย โอเค เสร็จแล้วครับ ร้อยอันนี้เบาเลย โอเค เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ